ไปเรื่อยๆแต่เดือดแน่นอนค่ำคืนนี้ยังไงเดือดทุกอณู
เดือดเดือด ONE ลุมพินี 90ค่ำคืนนี้คู่เอกประจำรายการคุณผู้ชม
ครับ
เป็นนักชกที่คุ้นหน้าค่าตาเป็นอย่างดีนะก้องไกลแอนนี่มวยไทยหรือตอนนี้เนี่ยเป็นก้องไกล
ครับ
ส.สมหมายนะคะ ครั้งนี้เขามาทุ่มสุดแรงนะจะเจอกับแอนตาคาเซมนะคะ เป็นนักชกจากเบลารุสนะคะ เขาเคยเอาชนะก้องไกลเมื่อ 2 ปีก่อน แล้วคราวนี้บอกเลยว่าเขาซ้อมมาอย่างดี ซุ่มซ้อมมาอย่างดีก้องไกลสถิตินะ
ค่ะ
ชกใน ONE ลุมพินี 8 ไฟต์คว้าโบนัสได้
ฮะ
3 ครั้งนะคะ ส่วนแอนต้าเนี่ยชกมาแล้ว 6 ไฟต์นะ ชนะ 3 แพ้ 3 ครั้งนี้มาเจอ ต่างคนต่างต้องการชัยชนะ ต้องเก็บสถิติให้ดี
ค่ะ
มาดูกันหน่อยกูรูในขิงก่อนแข่ง อ้าวเขาคิดว่าขอขิงให้ใครกันดี
ครับ ฮะ
บอกเลยวันนี้มิสเตอร์ป๋องโดดเดี่ยวนะคะ <laughs> มิสเตอร์ป๋องคะ
เดียวได้เหรอ
พี่เป็นคนเดียวที่คิดว่า แอนต้าคาเซมมาแน่
อ
ฮะ
เพราะนอกนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่ต๋อมสิริพี่แตนอธิปัตย์หรือหงแดงสุรินทร์คุณหนุ่ยไดโนหรือปุ้มเปรมสุดามาอีกแล้ว
า
<laughs> เขาก็ให้ไปที่ก้องไกล รอชมรอเชียร์กันได้ค่ำคืนนี้นะคะ ONE ลุมพินีก็ติดตามกันหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 นี่ 2 ทุ่มครึ่ง
อืม อืม
ส่วนทางออนไลน์ดูกันได้ตั้งแต่
ฮะ
1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้เดือดบนเวที